สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับผมเนาะมาพบกับเบาลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับงวดประจำวันที่ 23 เดือน 1 2565 นะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่น5เด่น5เด่น2นะครับวิ่งรูดที่5ไปเนาะเด่น2นี่หลุดนะครับส่วนตัววิ่งรูดนี้มานะครับ มาในตัวเน้นด้วยเมื่อวานนี้นะครับก็ ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาบอกเนาะว่ารับโชคในแนวทาง ปกตินะครับเนาะ54นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลก่อนนะครับเมื่อวานนี้เฉพาะกิจ 800 นะครับกับ 95 นะครับ00 นี่หลุดไปนะครับ ส่วน 9559 มาเข้าตัวกลับนะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับไม่ใช่ตัวเน้นนะครับ ส่วนน้อยพิเศษนะครับ363 กับ 43 อันนี้ก็หลุดไปนะครับ เนาะน้อยเน้นเป็นน้อยพิเศษน้อยแรกนี้หลุดนะครับ ส่วนน้อยปกตินะครับ954 กับ 84 นะครับอันนี้ก็หลุดไปอันนี้มาตรงๆนะครับ54นะครับเนี่ย54ตรงๆเลยนะครับที่ผมเน้นด้วยนะครับ3ตัวก็เสียดายเนาะอันนี้954นี่354นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามานะครับมาในตัวเน้นนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับ ส่วนนอย VIP นะครับ818 กับ 98 อันนี้หลุดไปเนาะนะครับเมื่อวานนี้แนวทางฮานอย แปลกๆนะครับเนาะถ้าไม่นับนอยเฉพาะกิจนะครับ อันนี้3บน3ล่างอันนี้4บน4ล่างอันนี้8บน8ล่างเนาะนะครับก็แต่ว่ามาแบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับเนาะถ้าพี่ๆท่านใดอย่างนี้ชอบรูด4ก็จะมาบนมาล่าง รูด8ก็จะมาบนมาล่างเนาะนะครับผม แต่ก็ถือว่ามานะครับเมื่อวานนี้ในตัวเน้นเนาะนะครับถ้าพี่ๆตามผมก็น่าจะมีโชคในนอยปกตินะครับเมื่อวานนี้54ตรงๆนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางวันที่23เลยเนาะนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ วันนี้ก็เพิ่งออกกะมานะครับผมเนาะเพิ่งออกกะมาก็รีบมา ทำแนวทางให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ สำหรับนะครับสำหรับ ตัวเด่นในวันนี้นะครับผมจะให้ไป ผมยังชอบตัวเดิมอยู่นะครับ ผมให้เด่น 5 แล้วก็เด่น 8 นะครับ สายวิ่งสายลูด ผมยังให้ 5 เหมือนเดิมนะครับ เด่น 5 เด่น 8 วิ่งลูดที่ 5 นะครับ ยังชอบ 5 เหมือนเดิมอยู่เนาะ นะครับ แต่ว่าจะเป็น 5 อะไรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอ คิดดูอีกทีเนาะจะเน้นให้อีกทีนะครับ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ฝากถึงพี่ๆ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะบางคนเข้ามาก็อาจจะเห็นแนวทางบอก ให้เยอะขนาดนี้ไม่เข้าได้ไงเนาะให้ประมาณ 10 คู่อย่างนี้เนาะก็คือผมให้แบบนี้ก็คือว่าพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็คือว่ารูด5เนาะนะครับ แต่ว่าผมจะเน้นให้ทีคือ 4 คู่นะครับ ก็ 4 คู่ที่ผมเน้นก็อยากให้พี่ๆ FC พิจารณารับชมดูเนาะถ้าถูกใจก็ตามผมได้นะครับ หรือว่าถ้าใครทุนเยอะเนาะก็วิ่งรูดเลยนะครับ สำหรับในหลักร้อยนะครับ หลักร้อย วันนี้ผมให้ไปที่ 3 นะครับผมหลักร้อยนะครับ ก็จะเป็น ก็เหมือน 3 เมื่อวานนะเมื่อวานก็หลัก 3 นะครับ วันนี้ให้ไปที่ 3 5 9 นะครับ แล้วก็ 3 5 8 นะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนจะเน้นให้ วันนี้ก็ชอบเหมือนเดิมนะครับ ในนอยพิเศษ ในนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะครับ ส่วนจะเน้นให้นะครับก็จะมี 4 คู่เช่นเคยนะครับ 4 คู่ ถ้าใครไม่ชอบ 5 ก็ลองเอา 8 ไปพิจารณานะครับผมเนาะ นะครับจับเอาไปจับคู่กับที่ PPFC ชอบกันนะครับ สำหรับ เน้นหลักๆที่ผมเน้นให้ก็มี 58 เนาะ59 54 45 นี่ผมคิดว่า มันไม่แน่นะครับ เพราะว่าแนวทางหวยฮานอยนี่เขาชอบออกตัวเดิมนะครับ ถ้างั้นผมเน้นไปที่ 54 เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่แน่นะอาจจะกลับก็อาจจะเป็น 45 ก็ได้นะครับ แล้วก็ 54 58 59เนาะ แล้วก็53นะครับเนาะนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับที่ผมชอบนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับ4คู่ที่ผมเน้นให้นะครับ สำหรับที่ชอบวันนี้ก็จะเป็น359นะครับ ผม359นะครับก็ลองพิจารณาดู ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับรับโชคกันในวันนี้นะครับผมเนาะผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีก็ออกกามาก็อาจจะเบอร์นิดหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ